สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการดาวน์โหลด Ghost Online Server Private นะครับผม อันดับแรกเลยนะครับ ที่คุณต้องทำก่อนที่จะดาวน์โหลดเลยก็คือ คุณต้องสมัครให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ยืนยันเลข O O T O T P ให้เรียบร้อยนะครับผม หลังจากนั้นให้ทำการล็อกอินเข้ามาให้อยู่ในหน้านี้นะครับ ถือว่าเป็นอันใช้ได้แล้ว หลังจากนั้น ต่อมาเลยให้คุณไปกดดาวน์โหลด มันจะขึ้นลิงก์ให้ดาวน์โหลดขึ้นมาแบบนี้ มันจะมีให้โหลดอย่างมี สอง อย่างนะครับ มี Proton กับ Google Drive คุณสะดวกโหลดตัวไหนก็โหลดมาได้เลยนะครับ ตัวไหนไวหรือว่าตัวไหนมันโหลดได้ โหลดมาก่อนเลยครับผม ส่วนผมนี่โหลดมาเรียบร้อยแล้ว แล้วติดตั้งเกมผ่านเรียบร้อยแล้ว มาสู่ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปมาอยู่ในหน้านี้กันครับผม เมื่อคุณโหลดเสร็จแล้ว คุณจะได้ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็นไฟล์ Ghost Online th แล้วก็ slash client นะครับผม ให้คุณขั้นตอนแรกอันดับต่อก่อนอื่นนะครับ ต้อง เมื่อคุณดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วใช่ไหม มันจะอยู่มันจะอยู่ในหมวดดาวน์โหลดที่คุณจัดตั้งเอาไว้ บางคนจะอยู่ในตรงนี้ ส่วนผมตั้งค่าให้มันมาอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในไดจีนะครับ ให้คุณสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาครับ อย่างเช่นผมตั้งมาแล้วก็คือโฟลเดอร์ Ghost ผมก็ลากไฟล์ตัวเนี้ย WinRAR เนี่ยมาไว้ในนี้ แล้วก็ทำการแตกไฟล์ ให้คุณคลิกขวาที่ไฟล์ตัวนี้ แล้วก็เลื่อนลงมา ถ้าคุณลง WinRAR แล้ว คุณจะเห็นไฟล์ตัวเนี้ยสี่อันใช่ไหม ให้กดอันที่สามนะครับผม รอให้มันแตกไฟล์ หลังจากนั้นคุณจะได้หน้าตามาแบบนี้ทั้งหมดเลย เมื่อคุณแตกไฟล์ไม่มีปัญหาอะไรแล้วใช่ไหมครับ ได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปให้คุณมาที่ Security มาที่ Windows Security นะครับผม ให้มาที่ Virus and Threat Protection นะครับผม หลังจากนั้นมาที่ Virus and Threat Protection Manage Setting นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา มาที่ Exclusion นะครับ ให้กดคำว่า Add and Remove Exclusion นะครับผมปึ๊บ กด yes ขึ้นมา หลังจากนั้นมันจะให้ทำการเพิ่มโฟลเดอร์เพื่อที่ต้องการละเว้นการสแกนได้สแกนนะครับ ได้นะครับ ให้กดแล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่คุณเก็บไฟล์ Ghost เอาไว้ตัวนี้ อย่างเช่นผมกดปุ๊บ มันจะมาเป็นแบบนี้ หลังจากหลังจากหลังจากขั้นตอนนี้เสร็จแล้ว ถ้าคุณอยากเข้าเกมโดยไม่ต้องผ่านเข้าเข้าผ่านแบบว่าไฟล์ตัวนี้หลายครั้งใช่ไหม ให้คุณมาที่ให้คุณมาเลือกตัว Launcher ตัวนี้ คลิกขวา แล้วก็กด create shortcut นะครับ มันจะขึ้นมาอยู่ที่เดสก์ท็อปของเรา เท่านี้ถือเป็นอันเสร็จสิ้น นะครับผม เข้าเกมได้ เรียบร้อยนะครับ โอเค ถ้าใครสามารถทำผ่านตามผมแล้วแล้วเข้าผ่านได้ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณได้เล่นต่อ ส่วนใครที่ยังติดปัญหาอะไร ก็สามารถเข้าไปที่ ดิสคอร์ด หรือทางเพจเพื่อแจ้งปัญหาจากทีมงานได้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ